งานสารเคมีของเราเป็นส่วนใหญ่การผลิตปุ๋ยเคมีการใช้ปุ๋ยเคมีก็ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกการที่เราขังน้ำในนาข้าวนานๆเมื่อไหร่ก็ตามที่ดินเนี่ยที่มีความอุดมสมบูรณ์มันถูกน้ำขังปิดอยู่
อืม
นานเกินไปถ้าไม่นานนักเนี่ยมันก็แค่เปื่อยยุ่ยสลายนิดหน่อยนะครับแต่ถ้ามันนานเกินไปมันจะสะสมมีเทนอยู่ข้างใต้แล้วมันก็ขึ้นมาเลยฮะมันไม่ต้องรอให้น้ำหายไปนะมันจะขึ้นมาแล้วมันก็ไปเลยเพราะฉะนั้นนาข้าวเนี่ยเวลานี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยถึงได้กำลังรณรงค์เขาทำสำเร็จละในการคุยกับหกจังหวัดปลูกข้าวใหญ่ในภาคกลางตอนนี้เขาจะไปสู่ทั้งภาคเหนือและภาคอีสานแล้วบอกว่าอย่าขังน้ำตลอดฤดูการเพาะปลูกนะเพราะยิ่งขังนานเนี่ยมันยิ่งมีเทนมากให้ทำเปียกสลับแห้งอ่านี่ก็เป็นเทคนิคใหม่เพราะไม่อย่างนั้นแล้ววันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ประเทศที่มันเป็นผู้รับการซื้อ ประเทศผู้ซื้อข้าวทั้งหลายเนี่ย ก็จะเอาตัวเนี้ยมาเป็นเงื่อนไขในการกีดกันทางการค้าบอกว่าถ้าเธอทำอย่างเงี้ยเธอทำให้โลกร้อน เราก็ต้องรีบคุยกันให้ก่อนว่าอันนี้จะเป็นผลกระทบทางการค้า ส่วนที่บอกว่าบ้านเราและผลกระทบที่มันมาถึงจากภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนี่คืออะไรเราก็ชี้ได้นะครับว่า วันนี้ ด้วยอุณหภูมิของน้ำในมหาสมุทรทั้งทางภาคสมุทรมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิกนะ
ค่ะ
ต่างก็อุ่นขึ้นมันจึงทำให้มีปริมาณของไอระเหยขึ้นไปมันสูงมากขึ้นสังเกตดูว่า เวลาพายุเกิดขึ้นยังโชคดีนะครับว่าภูเขาจำนวนมากในเวียดนามเนี่ยช่วยสกัด ไม่ให้มหาพายุเดินเข้ามาถึงเราได้ง่ายๆแต่ว่าหางของมันเท่านั้นหางของไต้ฝุ่นเนี่ยคือ depression depression บางทียังไม่ถึงไทยเลยเราเนี่ยโดนหาง
ค่ะ
depression เท่านั้นเนี่ยเรายังอ่วมขนาดนี้
ขนาดหางยังแย่เลยนะคะ
ยังท่วมกันแหลกลานขนาดนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
ในขณะที่ถ้าเป็นพอหมดฤดูน้ำท่วมของภาคเอ่อภาคกลางภาคอีสานแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องน้ำเหนือ
อ่า
น้ำเหนือก็ลงมาถ้าน้ำเหนือลงมาจำได้ไหมครับปีห้าสี่นั้นเนี่ยหลังคากรุงเทพนี่แห้งนนทบุรีปทุมธานีหลังคาแห้งหมดเลยนะฮะแต่ว่าพื้นบ้านในชั้นหนึ่งชั้นสองอยู่กันแทบไม่ได้
อืม
นั่นคือฤดูที่ตามมา ช่วงต้นฤดูฝนก็จะเป็นฝนที่ลงมาหลังคาเปียกแล้วก็เกิดท่วม แต่ภาคตะวันออกก็จะเป็นแบบนั้นพอหมดแล้วก็จะเป็นเรื่องน้ำเหนือไหลลงมาต่อท้ายด้วยการที่มรสุมเข้าจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เข้ามาจากภาคใต้ทีนี้ก็จะเป็นคิวท่วมที่สามจังหวัดชายแดนใต้
อ่าภาคใต้
อันนี้ก็จะมาต่อเนื่องกันมันเป็นวงจรที่เราเห็นอยู่แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆจะพบว่าเอ๊ะไม่แค่มันซ้ำนะแต่มันเพิ่มพื้นที่ใหม่ และพื้นที่ซ้ำของมันเนี่ยบางทีมันซ้ำแล้วมันแรงขึ้น ก็สันนิษฐานได้ว่าภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงทำให้ปริมาณฝนที่มาลงเนี่ยมากขึ้นตัวอย่างนี้ไปเกิดขึ้นในมหานครในต่างประเทศ
ค่ะ
สามสี่ ปีที่แล้วเราได้เห็นเป็นครั้งแรก เรียกว่าไม่เคยมีใครนึกเลยว่าฝนจะตกน้ำท่วมในนิวยอร์กแล้วก็
อ่าใช่
น้ำกลายเป็นน้ำตกอยู่ในรถไฟใต้ดินสถานีรถไฟใต้ดิน
ใช่ใช่
และต่อมาก็ไปเกิดขึ้นแบบนี้ในยุโรปแล้วก็ไปเกิดขึ้นในเมืองจีนและเมื่อปีนี้เมื่อไม่นานมานี้ก็ไปเกิดขึ้นที่เกาหลีใต้
ใช่ค่ะ
กลายเป็นว่าซีนของเห็นน้ำตกในรถไฟใต้ดินเนี่ยกลายเป็นของชักชินตาละ
อ๋อ
นะซึ่งอันตรายมากนะครับเพราะว่ารถไฟฟ้ามันก็จะหยุดวิ่งเลยทันทีอยู่ในท่อแล้วถ้าเกิดน้ำท่วมเข้าไปนั้นเนี่ยการช่วยเหลือจะยากมาก
ค่ะ
นั่นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นละของโลก และเมื่อกี้ ที่เล่าว่า สถิติของโลกบอกว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในลำดับเก้าเราเป็นลำดับต้นๆเหรอที่จะถูกผลกระทบเราบอกใช่ แล้วเราเป็นผู้ก่อทั้งหมดไหมบอกไม่เลย เราไม่ใช่เป็นผู้ก่อรายใหญ่เลยนะครับ เราเป็นผู้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยรายย่อยมาก เด็กๆเลยครับ เมื่อไปเทียบกับประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ
อ๋อ
อเมริกาจีนยุโรปพวกนี้เขาปล่อยมาก่อนแล้ว
ที่เขามีพวกโรงงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้เยอะๆอ๋อ
ใช่ ใช่ครับ ภาคพลังงานกับภาคขนส่งคือตัวร้ายในการปล่อยตัวนี้มากที่สุดภาคเกษตรกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลี้ยงปศุสัตว์
ค่ะ
ออสเตรเลียนิวซีแลนด์พวกนี้เขาก็ปล่อยเยอะนะครับจนกระทั่งเวลานี้ในหลายประเทศที่เป็นพวกประเทศเมืองหนาวเนี่ย
อืม
เขาหยุดละ เขาหยุดรณรงค์การดื่มนม
อ๋อ
เขาหยุดน
อ๋อเพราะอย่างที่ท่านบอกเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของวัว
วัว
ใช่ไหมคะที่มีผลว่าเขาจะปล่อยก๊าซออกมา
มีผล ใช่แต่ถามว่าเขามีนมขายไหมมีแต่เขาเพียงแต่ว่าไม่เอามาวางบนเคาน์เตอร์ขายละเขาเก็บไว้ใต้เคาน์เตอร์แล้วก็ขายนมอัลมอนด์แทนชวนกลืนดื่มนมถั่วเหลืองอื่นๆแทน
อ่า เป็นนมชนิดอื่น
นมชนิดอื่น
นมจากพืชอะไรแทน
แต่ถ้าต้องการซื้อเขามีขายเขาก็หยิบขึ้นมารินให้อันนี้เกิดขึ้นละมันกลายเป็นประเพณีใหม่เพราะเขาปรับตัว ส่วนที่สองก็คือว่าที่เขาไปหันไปใช้รถไฟฟ้ากันในต่างประเทศนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นวิธีการโอนภารกิจในเรื่องการต่อสู้โลกร้อนไปให้กับโรงไฟฟ้าต่างหากตัวเขาเองจะได้ไม่ได้ไปใช้เป็นน้ำมันเมื่อเขาไม่ได้ใช้น้ำมัน
อืม
เอ่อเขาใช้เสียบปลั๊กก็แปลว่าทั้งหมดเนี่ยพลังงานที่มาถึงเขาเนี่ยมันมาจากต้นกำเนิดคือโรงไฟฟ้า
โรงไฟฟ้าค่ะ
เพราะนั้นเขาก็จะไปผลักดันให้โรงไฟฟ้าซึ่งช่วงหนึ่งเขาไปใช้นิวเคลียร์ตอนหลังก็กังวลเรื่องนิวเคลียร์
อ่า
ก็กลับมาสู่ถ่านหินอีกกลายเป็นว่าภาค พลังงานเนี่ย ก็ใช้น้ำมันมากกว่าใช้ถ่านหินมากกว่าแล้วก็กลายเป็นผู้สร้างภาวะก๊าซเรือนกระจกในช่วง สามถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมาบัดนี้ก็กำลังเปลี่ยนละไปเรื่องใช้พลังงานไฟฟ้าที่มาจาก พลังงานหมุนเวียนพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับพลังงานคลื่น แต่กระนั้นก็ตาม พวกเขากำลังปรับแก้ในเรื่องการปล่อยของเขาให้ลดลงให้มากที่สุด เราก็ไปร่วมในขอบยี่สิบหกที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้วก็รับปากว่าเราจะเร่งให้ไปสู่เรื่องการปล่อยคาร์บอนสุทธิที่เป็นศูนย์ในปีนั้นนี้ว่าไป
อ่า ใช่ค่ะ
เราเนี่ยไม่ใช่รายใหญ่ในการปล่อยหรอกครับแต่เราก็ต้องปรับปรุงตัวเราเองนะครับเพื่อเราจะได้ไม่ปล่อยมากแต่ที่มันเกิดขึ้นแน่ๆคือเราจะเป็นผู้รับผลกระทบ
อ่าอันนี้อันนี้แน่นอนเพราะว่าอย่างที่ท่านวีรศักดิ์พูดเมื่อสักครู่ก็คือว่าพอพูดถึงเรื่องฝนตกหนักเรื่องอุทกภัยที่เกิดขึ้นท่านก็ฉายให้เห็นชัดเจนแล้วว่ามันเชื่อมโยงกันแน่นอนล่ะกับ climate change ภาวะอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ครับ ครับ
และมันค่อนข้างชัดเจนและเหมือนจะหนักขึ้นเรื่อยๆเหมือนที่ท่าน
ดูจะหนักข้อขึ้น
เล่าให้ฟังคือเหมือนตัวทำปฏิกิริยามันไปทำเร็วขึ้นฝนจากที่ตกอาจจะแบบว่าทิ้งห่างบ้างในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตอนนี้โอ้มันตกถี่ขึ้น
ใช่ มันตกถี่ขึ้นแล้วและบางกรณีอย่างเมื่อเร็วๆนี้ปทุมธานีสักเดือนที่แล้ว
เรื่อยๆค่ะ ค่ะ
ปทุมธานีฝนตกลงมาในที่อื่นเขาบอกว่าเอ๊ะปริมาณฝนในถ้วยวัดเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยทำไมปทุมท่วมแหลกลานขนาดนั้น
อ่า
มันก็มีคำอธิบายที่บอกว่ามันเป็นไปได้ไหมที่ ฝนหลายชั้นเนี่ยจากเมฆหลายชั้นเนี่ยจะเทลงมา
ค่ะ
พร้อมๆกัน มันก็เป็นข้อสันนิษฐานที่ต้องจับตาดูกันต่อไปเมื่อผมไปอ่านในรายงานในต่างประเทศเขาก็บอกว่าเขามีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันแล้วเขาก็มีภาพคลิปให้เห็นด้วยว่า ปกติเราจะเห็นแค่ฝนลงมาจากเมฆที่อยู่เหนือเมืองนั้นเฉยๆพอเขาถอยออกมาแล้วก็ฉายให้ดูว่ามันมีฝนที่มาจากเมฆชั้นลอยขึ้นไปอีกลอยขึ้นไปอีกฝนสองชั้นสามชั้นลงมาลงมาที่เดียวมันก็เลยท่วมนะฮะ
ค่ะ โอ้โห มันก็เลยหนัก
ใช่ที่เขาเรียกว่าผลฝนร้อยปีฝนห้าสิบปีฝนพันปีต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นของแบบนี้ด้วยเหมือนกันเมื่อก่อนเราพูดว่าฝนฝนห้าร้อยปีฝนพันปีมันเป็นเรื่องการระดับถ้วยตวงของทั่วประเทศเนี่ยเฉลี่ยแล้วมันมันบอกอย่างนั้นแต่เวลานี้มันเริ่มไม่ใช่มันกลายเป็นเกาะอยู่ตรงนั้น ถามว่าตรงนี้เกี่ยวข้องกับภาวะโลกร้อนตรงๆเลยหรือไม่อันนี้ยังสรุปไม่ได้แต่
ค่ะ
สิ่งที่มันไปเกี่ยวข้องชัดเจนก็คือว่า พอฝนลงมาแล้วถ้าหากมีขยะ ถ้าหากว่ามีอะไรต่อมีอะไรไปอุดตันเส้นทางน้ำท่วมแน่นอน นะฮะ
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเกาหลีจะจะท่วมได้ยังไงเพราะเกาหลีเนี่ยเขาก็ออกแบบแล้วเขาคำนวณผลฝนร้อยปีของเขามาแล้วมันก็ท่วมจนกระทั่งอย่าว่าแต่เข้าไปใน ท่วมรถลอยเลยนะครับท่วมเข้าไปในรถไฟใต้ดินอันตรายมากนั้นเนี่ย
อ่ะ ค่ะ
ก็แปลว่ามันเกิดบางอย่างเกิดขึ้นที่ไม่ปกติแล้ว
อืม ค่ะ ทีนี้อาจพูดถึงพูดถึงน้ำท่วมเรายังคงพอเข้าใจได้ ทีนี้หลายคนก็บอกว่าตัว climate change เองมันส่งผลแม้กระทั่งภาวะแล้งด้วยซ้ำไป
ใช่
อ่ะอันนี้มันส่งยังไงคะสัมพันธ์กันยังไง
อ่า พอมันเกิดภาวะฝนเพราะแทนที่ฝนมันแบกเมฆมันแบก ความชื้นมาหนักๆพอมันไปโดนไอร้อนของของเมืองหรือพื้นที่อุ่นเนี่ยมันก็คายน้ำออกหมดเลย เพราะนั้นมันก็เลยไม่มันไม่เบาพอที่มันจะลอยข้ามเลยไปแล้วไปตกในที่อื่นที่มันควรจะตก
อืม
ส่วนที่สองก็คือว่าอัตราการระเหยของน้ำเมื่อโลกอุ่นขึ้นอัตราการระเหยของน้ำจะแรงขึ้นจะเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่เคยมีทะเลสาบขนาดใหญ่อยู่เนี่ยอยู่มาหลายพันปี หลายที่เนี่ยค่อยๆแห้งลงแห้งลงเพราะฝนที่มาเติมก็น้อยลงอัตราการระเหยของมันก็เร็วขึ้น แม่น้ำสายใหญ่ๆหลายสายเนี่ยชัดเจนเลยว่ามันมันลดลงไปมากรวมไปถึงนี่ยังไม่พูดถึงว่ามีใครไปสร้างเขื่อนมันนะครับ
ค่ะ
ปีนี้ก็อีกเหมือนกันในอังกฤษ ซึ่งก็เป็นเมืองที่มีฝนตกเป็นประจำนะครับเกิดมีแม่น้ำบางสายเนี่ยแห้งจนถึงก้นแม่น้ำในยุโรปมีแม่น้ำบางสาย
อื ม
ในเยอรมันแห้งจนถึงก้นแม่น้ำไปเจอหินก้อนที่คนรุ่นโบราณ สี่ห้าร้อย ปีที่แล้วมาสลักเอาไว้ว่าถ้าเธอเจอหินก้อนนี้ขอบอกให้รู้เลยว่า หายนะมาถึงแล้วนะฮะเพราะว่าเขาเคยเจอเหตุการณ์อย่างนั้น
แย่แล้วนะเออ โอ
มันคือ้หินที่วางไว้ที่ก้นแม่น้ำ อันนี้ก็เกิดขึ้นทั่วโลกแล้วถามว่าต่อไปอีกว่าแล้วไงเมื่อกี้ทำให้น้ำท่วมทำให้พื้นที่แล้ง
อ่าแล้งก็ได้
อีกอันหนึ่งก็คือว่าน้ำทะเลจะยกระดับ
อืม
ทำไมน้ำทะเลยกระดับก็เพราะว่าพออุณหภูมิที่หนึ่งอุณหภูมิของ มหาสมุทรมันอุ่นขึ้นเวลาน้ำมันอุ่นขึ้นนี่มันจะบวมฮะ มันจะขยายตัวเพราะฉะนั้นมันยกระดับนิดหน่อย แต่มันถ้ามันนับทั่วโลกเนี่ยไอ้คำว่านิดหน่อยของมันเนี่ยก็เป็นเรื่องนะครับ
อ่ะก็เอาเรื่องใช่ค่ะ
เพราะมนุษย์เราเนี่ยเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่อาศัยตามชายฝั่ง เราต้องการอยู่ใกล้ทะเลเราต้องการอยู่ใกล้แหล่งน้ำเราต้องการเดินทางคมนาคมเมืองท่าทั้งหมดมันก็อยู่ริมทะเลทั้งนั้นนะครับ
อืม อืม
พอมันเป็นเมืองท่ามันก็มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจมันก็ดึงดูดให้แรงงานและใครต่อใครเข้ามาอยู่มันก็ทำให้ระดับน้ำที่เพิ่มสักนิดหนึ่งเนี่ยก็กระทบได้ นั่นข้อที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่านอกจากน้ำทะเลมันบวมขึ้น หิมะและก็ ธารน้ำแข็งและก็ภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ตามที่ต่างๆถ้ามันเป็นน้ำแข็งที่อยู่ในน้ำทะเลอยู่แล้วพวกภูเขาน้ำแข็งที่ลอยๆอย่างนั้นอันนั้นไม่ค่อยน่ากังวล เพราะว่าต่อให้มันละลายหมดมันก็น้ำหนักมันก็อยู่ในน้ำอยู่แล้วแต่ที่เป็นปัญหาจริงๆคือพวกบรรดาน้ำแข็งธารน้ำแข็งที่อยู่บนแผ่นหินต่างหากที่อยู่บนยอดเขาต่างหากที่อยู่ในพื้นที่ที่มันไม่เคยแตะน้ำมหาสมุทรมาก่อนเลยหรือมันไม่เคยกลายมาเป็นทะเลมาก่อน ของพวกนั้นเนี่ยมันไม่มันคือ น้ำเพิ่มใหม่ถ้ามันละลายที่มันจะเติมลงไปในมหาสมุทร ขณะนี้ที่ประเทศไอซ์แลนด์
ค่ะ
ไอซ์แลนด์ซึ่งเป็นแผ่นน้ำแข็งมหายักษ์ใหญ่มากนะฮะใหญ่กว่าประเทศสวีเดนทั้งเองนะฮะ มันละลายเมื่อก่อนมันละลายเป็นฤดูกาลก็จริงแต่ว่าด้วยความหนาของมันเนี่ย มันค่อยๆระบายจากบนลงล่าง เพราะฉะนั้นไอ้ตอนท่อนล่างของมันเนี่ยมันไปเจอกับแง่งหินของภูเขาที่ขวางมันไว้อยู่เพราะฉะนั้นแผ่นทั้งแผ่นมันก็ไม่ตกลงไปในมหาสมุทรแต่เวลาเนี้ย
อ๋อ
มันเริ่มละลายเร็วจนกระทั่งตัวข้างล่างมันเองก็เริ่มละลายพอท่อนน้ำแข็งที่อยู่ข้างล่างมันละลายเนี่ยมันก็เริ่มค่อยๆเคลื่อนแผ่นบนนะ ขณะนี้แผ่นบนเนี่ยขนาดมหึมานะครับเกินกว่าที่ผมจะอธิบายได้เลยนะฮะมันกำลังเคลื่อนลงไปเรื่อยๆแล้ว
อืม ค่ะค่ะ
แล้วมันก็ไม่รู้เมื่อไหร่ที่มันเสียความสามารถในการเกาะของมันนะมันก็จะไหลพรวดลงไปเลย
โอ้โหอันนี้ความน่ากลัว
ใช่มันจะเพิ่มปริมาณน้ำเข้าไปในมหาสมุทรของโลกในแบบฉับพลัน
มหาศาลด้วย
ทันฉับพลันทันทีถามว่าไม่ต้องพูดถึงคลื่นสึนามิของมันนะครับอันนั้นผ่านไปเราไม่อยู่ใกล้พอแต่ว่าปริมาณน้ำมันเพิ่มแน่
ค่ะ อืม
พอปริมาณน้ำเพิ่มนะมันเพิ่มแล้วไม่ลดแล้วนะครับ พอมันเพิ่มไม่ลดนั้นเนี่ยเราอาจจะพูดถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงของระดับความ ขึ้นของน้ำทะเลเนี่ยเขาทั่วโลกเขาพูดกันถึงสามสิบเซนเป็นอย่างน้อย
โอ้
สามสิบเซนสำหรับเราก็ไม่เท่าไหร่
อ๋อ
จากไม่มีน้ำเลยก็มาถึงครึ่งน่องก็เท่านั้นเองแต่อย่าลืมนะครับว่าท่านนับกันแบบนี้เนี่ยเวลาท่านไปเดินชายหาดเนี่ยท่านจะเห็นว่าบางทีท่านเดินชายหาดในความลาดชันมันไม่แม้แทบไม่มีเลยนะครับนิดเดียว
อ่า
สามสิบเซนนี่มันลึกเข้าไปในแผ่นดินไปไกลเลยนะครับ
อืม
นี่แค่แผ่นน้ำแข็งแผ่นเดียวนะครับแล้วลองคิดดูว่าพวกยอดเขาน้ำแข็งที่อยู่ในยุโรปใน ทวีปต่างๆที่อยู่ทางตอนเหนือนะครับในยุโรปในจีนในเม็กซ์ในในรัสเซีย ในทุ่งไซบีไซบีเรียพวกนี้ถ้าละลายออกมาซึ่งขณะนี้เริ่มแล้วนะครับ
อ๋อ
จากที่มันเคยเป็นทุ่งขาวเห็นมองไปแต่เป็นทุ่งน้ำแข็ง
อ่าเห็นแต่น้ำแข็ง
มันกลายเป็นทุ่งออกเขียวๆละ เพราะว่าน้ำแข็งมันละลายมันจะเกิดมอสเล็กๆขึ้นมาละมันเริ่มอยู่ได้ถ้ามอสอยู่ได้
อ๋อ ค่ะ แสดงว่ามันไม่ได้เย็นมากขนาด
ก็ มันไม่ได้เย็นขนาดนั้นละ
อ่า
และมันก็จะมีปัญหาอีกอันหนึ่งมาจากภาวะโลกร้อนที่ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำท่วมไอเย็นน้ำทะเลยกตัวแต่นี้มันพูดถึงเรื่องว่าภายใต้แผ่นน้ำแข็งจำนวนมากเหล่านั้นในทุ่งน้ำแข็งพวกนี้มันเคยกักไวรัสหลายชนิดเอาไว้ในยุคโบราณ
โอ้โห
แล้วถ้าเกิดไม่มีน้ำแข็งกักมันเอาไว้มันก็จะปรากฏตัวขึ้นมาละมันจะมาปรากฏตัวขึ้นมาทีนี้ลมพัดก็ดีมันก็มา นกบินไปเกาะแมลงบินไปยุ่งกับมันพามันออกมา
มันก็จะมา
ค้างคาวไปเนี่ยทีนี้ เรื่องราวแบบเดียวกับ โควิด สิบเก้า
อ่า
มันก็อาจจะเกิดขึ้นอีก เพราะฉะนั้นภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยพอนักวิทยาศาสตร์เฝ้าติดตามมันมาเนี่ยเป็นเวลานานเนี่ยเราจึงเห็นว่าโอ้ต้องเปลี่ยนสารพัดพฤติกรรมของมนุษย์
ค่ะ โอ้
มากๆเลย
ค่ะ
มันจึงจะสามารถไม่ก้าวไปสู่เส้นทางดั้งเดิมได้
อืม
แล้วถ้าจะแก้มันเพื่อไม่ให้มันไปสู่ตรงนั้นทำไงเขาบอกหนึ่งปลูกต้นไม้เนี่ยสำคัญที่สุด
ค่ะ
นะปลูกต้นไม้ใครมีปัญญาปลูกต้นไม้ปลูกไปเลย แล้วประเทศต่างๆก็ไปรับปากว่าหนึ่งจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสองจะไปเพิ่มการดูดซับ คาร์บอนไดออกไซด์
อืม
ทำสองอย่างเลยหนึ่งลดการปล่อยสองเพิ่มการดูดซับเอาไว้เพื่อไม่ให้ไอ้พวกก๊าซเรือนกระจกมันขึ้นไปมากไปกว่านี้ กับสามก็คือเขาพบต่อไปอีกว่า ต่อให้ปลูกต้นไม้เต็มทุกทวีปเลยนะก็อาจจะเอาไม่อยู่ถ้าเราไม่ไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องความรู้เกี่ยวกับมหาสมุทร